สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับที่ฝ่ายซ้ายเข้ามามีอิทธิพลในแวดวงบันเทิงอย่าง Hollywood รวมถึงมีนโยบายอย่าง DEI ครับที่ย่อมาจาก Diversity Equity และก็ Inclusive ครับที่พูดถึงความหลากหลายเท่าเทียม แล้วก็ยุติธรรมรวมถึงการมีส่วนร่วม หากหลังจากการเข้ามาครองตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นนักการเมืองฝ่ายขวาจัด รวมถึงมีคำสั่งยกเลิกนโยบายที่เกี่ยวกับความหลากหลายเท่าเทียม ก็อาจจะเป็นผลให้เกิดแรงสั่นสะเทือนไปถึง Hollywood อย่างรุนแรงในเวลานี้ครับ
Captain America. You ever ask yourself,
Come and get me!
ภาพของฮีโร่กัปตันอเมริกาคนใหม่ที่เป็นคนผิวดำอย่างแซมวิลสันครับลุกขึ้นต่อสู้กับประธานาธิบดีผิวขาวที่เป็นวัยบูมเมอร์แถมที่ร้ายไปกว่านั้นยังสามารถแปลงร่างเป็นฮกผิวแดงได้อีกด้วยครับ
Since when were they red?
นี่คือพล็อตส่วนหนึ่งของกัปตันอเมริกา Brave New World ซึ่งดูเหมือนจะสอดคล้องกับความเป็นจริงที่คนใน Hollywood เวลานี้กำลังต้องเผชิญหน้ากับนักการเมืองขวาจัดอย่างโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งกลับมาครองตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งที่ 2 ครับ พร้อมประกาศว่าจะมีการกวาดล้างนโยบาย DEI และก็ Wokeism ออกไปให้หมดจากอเมริกา แม้ในตัวอย่างภาพยนตร์นะครับฮีโร่อย่างแซมวิลสันจะสามารถลุกขึ้นต่อสู้โดยไร้ความเกรงกลัวต่ออำนาจมืดแต่คงไม่ใช่สำหรับนายทุน Hollywood ยุคนี้เพราะว่ารายงานล่าสุดระบุว่า Brave New World ต้องมีการถ่ายทำซ่อมเป็นครั้งที่ 3 ทั้งที่จะฉายอยู่เดือนหน้านี้แล้วนะครับโดยมีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ตัดเนื้อหาเก่า
I come to set every day
รวมถึงมีการเพิ่มตัวละคร อีกด้วยครับ
with a smile on my face.
แม้จะอ้างว่าเป็นเพราะรอบทดสอบได้เสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีนักหากก็มีแหล่งข่าวรายงานว่าจะมีการลดทอนเนื้อหาที่กระทบกระเทียบการเมืองรวมถึงประธานาธิบดีคนใหม่ให้น้อยลงด้วยซึ่งข่าวนี้ครับอาจจะเป็นภาพสะท้อนได้เป็นอย่างดีครับว่า Hollywood ในยุคนี้อาจจะไม่เหลือความกล้าหาญในการลุกขึ้นต่อสู้เพื่อประเด็นทางสังคมอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ได้ครับ
Someone's been pulling the strings on everything.
You're under arrest.
ปัญหาหนึ่งนะครับที่คนในวงการพูดกันอย่างหนาหูก็คือ Hollywood เวลานี้ไม่ได้มีความสำคัญอย่างที่ตัวเองเคยนึกว่าสำคัญอีกต่อไปแล้วครับ เห็นได้จากการคว่ำไม่เป็นท่าของบรรดาแฟรนไชส์ที่ถูกผลักดันผ่านแนวคิดการตื่นรู้ไม่ว่าจะเป็น Star Wars ทั้งจอเงินและก็จอแก้วรวมไปถึงเจ้าตลาดอย่างหนังฮีโร่มาเวลซึ่งก็ทำเงินต่ำกว่าเป้าครับ จะมีที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำกลับกลายเป็นฮีโร่ชายแท้สุดเกรียนอย่าง Deadpool and Wolverine แต่ว่าสิ่งที่เร่งให้ Hollywood อ่อนแอนะครับแม้ว่าจะมาจากปัจจัยอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกหลังยุคโควิด -19 การนัดหยุดงานครั้งใหญ่ของสมาคมวิชาชีพที่รวมๆแล้วครับทำให้รายได้หนังลดลงถึง 40% หากกระแสต่อต้านที่มาจากมวลชนและกลไกธุรกิจของโดนัลด์ทรัมป์ดูจะมีอำนาจไม่แพ้กันครับ อย่างปีที่แล้วครับภาพยนตร์ประวัติชีวิตของทรัมป์เรื่อง The Apprentice ที่เล่าถึงเหตุการณ์ทรัมป์ที่มีคดีขืนใจอดีตภรรยาอย่างอีวาน่าก็ถูกถล่มจากบรรดานายแบกนางแบกฝั่งริพับลิกันครับขณะเดียวกันก็โดนภาคธุรกิจเมินจนแทบจะหาโรงภาพยนตร์ฉายในสหรัฐไม่ได้เช่นเดียวกับนางเอกฝีปากกล้าราเชลเซกเลอร์จากซินเดอเรลล่าเธอก็ต้องออกมาขอโทษจากที่เคยแช่งชักหักกระดูกผู้สนับสนุนทรัมป์ให้ไม่พบกับความสงบสุขจนโดนทัวร์ฝ่ายอนุรักษ์นิยมขู่ว่าจะ review bomb ผลงานใหม่ของเธอ ที่สุดครับเธอก็ต้องออกมาขอโทษผ่านสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองในที่สุด ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่บอกได้ดีครับว่า 4 ปีนับจากนี้ในสมัยของทรัมป์วงการ Hollywood จะไม่มีต้นทุนทางสังคมหรือการเงินไปสู้รบในประเด็นการเมืองได้อีก
Trump, do solemnly swear.
ที่สำคัญครับผลงานต่างๆที่ถูกนำเสนอออกมาแน่นอนว่าจะต้องมีการ self-censor เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนไปถึงฝ่ายการเมืองเป็นอย่างแน่นอนครับ ปรากฏการณ์หนึ่งครับที่เราจะสามารถเห็นได้ในเวลานี้ครับท่ามกลางกระแสข่าวบรรดาผู้บริหารของแผนก DEI นะครับเพื่อความหลากหลายตบเท้ากันลาออกหลังแผนกดังกล่าวถูกยุบลงใน Hollywood นั่นก็คือการคืนวงการของคนที่เคยถูกไม่เป็นที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นจอห์นมาโลนผู้บริหารค่ายหนังกลุ่มเดียวกับฮาวิไวสตีนซึ่งมีคดีล่วงละเมิดทางเพศนักแสดงยาวนานถึง 30 ปีนอกจากนี้ครับยังมีนักแสดงฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เคยถูก cancel ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเมลกิฟสันที่กำลังจะมีผลงานใหม่ในรอบ 9 ปีจากที่เคยถูก cancel ไปเพราะไปพูดจาดูหมิ่นชาวยิว ซิลเวสเตอร์ สตาโลนเองซึ่งก็เคยไปพูดจาไม่ดีกับคนทำงานกองถ่ายรวมถึงจอห์นวอยพ่อของนางเอกแองเจลิน่าโจลีที่เปิดตัวเป็นผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อย่างออกหน้าออกตาซึ่งทั้ง 3 คนนี้ครับถูกแต่งตั้งให้เป็น Special Ambassador โดยทรัมป์ก็บอกว่ามีหน้าที่เป็นหูเป็นตาในวงการบันเทิงให้กับทางฝ่ายรัฐบาลครับ หลายคนนะครับอาจจะบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้น่าจะเป็นเพราะฝ่าย activist ฝ่ายซ้ายของ Hollywood นั่นเองครับที่พยายามยัดเยียดประเด็นเรื่องของการตื่นรู้มากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นการสลับเชื้อชาติตัวละครการปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องผลงานคลาสสิกจนไม่เหลือเค้าเดิมหากก็ต้องบอกว่ากระแสที่ตีกลับไปสู่แนวทางอนุรักษ์นิยมแบบนี้ของ Hollywood อาจจะไม่เป็นผลดีต่อภาพรวมเช่นกันครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งก็มองว่าทุกค่ายหนังที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้กำลังทำงานด้วยความกลัวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนครับท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกลัวเหล่านี้ก็คงยากที่จะมีผลงานใหม่ที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ถูกสร้างออกมาได้นั่นเองครับพบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ